กระเพราเนื้อไข่ดาวครับ นี่อาหาร เบสิกของคนไทยครับกะเพรา มีพริกน้ำปลาครับ แล้วก็มีซุปหางงัวไว้ซดให้ลง การติดคอหน่อยหนึ่งครับ <coughs> ครับมากินข้าวกันครับ นี่กะเพราเนื้อไข่ดาวครับ ร้อนๆเลย มากินข้าวกัน <coughs> มาครับ กะเพราเนื้อครับ อืม อืม ได้ หมด อืม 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 โอ้ย ฉุนเลยครับกะเพรา ซุปหางวัวข้นๆเลยครับ โอ้ยลง อืม สุดยอด น้ำปลา เกลือเข้าไป อืม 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 โอ้ย สะใจครับ กะเพรา หยดน้ำปลานะครับ โจ๊ะเลย อืม สุดยอด อันก็กรุบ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 เคี้ยวกำลังดี อืม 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 อืมใจใจอะไร อืม เข้มข้น สุดยอดจริงครับเลย ลองนะครับกะเพราเนื้อไข่ดาวแล้วก็ ซุปหางวัว ฝากติดตามช่องกินเที่ยวตกปลาด้วยครับ